Hey, what the hell? Why you hanging on the rooftop by yourself? I have an open invitation, but you telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah.
โอเค สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MaiMARO Gaming นะครับผม สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำเพื่อนๆนะครับผมเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ผมสวมใส่อยู่ตอนนี้ด้วยนะฮะ ก็คือ ตอนนี้นะครับผมก็จะเป็น ใส่หมวกแมวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่การ์ด ใส่การ์ดไนท์แมร์นะ เพื่อที่จะรีด ทาง เอ จี นะครับผมวันนี้ก็ได้ เอ จี มาสี่นะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะรีด เอ จี นะครับผม ใส่ปากไฟเย็นนะครับผม โซนฝั่งซ้ายแล้วก็ stunner บวกห้านะ ตัวนี้ราคาประมาณ ห้าแสน หกแสน ตอนนี้ไม่ไม่มีรูนะครับผม อ่า แล้วก็ จะเป็นทางด้านมัฟ มัฟเป็นมัฟเรดิกบวกสี่นะครับเพื่อนๆมัฟเรดิกบวกสี่ แล้วก็คลิปสองข้างจะเป็นคลิปแมนติสนะครับผม คลิปแมนติส strength บวกสามนะครับ หรือว่าใครสะดวกที่จะเป็นบูท เอ จี ก็ได้นะครับผม บูทกุ้งนะบูทกุ้งตอนนี้ราคาอยู่ประมาณ เฉพาะการ์ดกุ้งอย่างเดียวก็อยู่ราคาประมาณหนึ่งล้านเจ็ดนะครับเพื่อนๆหนึ่งล้านเจ็ดใส่บูทซื้อบูท ใส่บูทเองก็น่าจะประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึง สอง เอ็ม นะครับผม สำหรับใครที่จะรีด เอ จี เอ จี เพื่อที่จะเอาแอสปีดนะครับ ก็แนะนำไปทางบูทกุ้งเลย หรือว่า ถ้าบางคนที่จะเอา ทาง พลังโจมตีขึ้นมาบ้างก็เน้นไปทาง <coughs> การ์ดแมนติสก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันได้ strength สามนะครับผม แล้วก็มาทางรองเท้านะครับผมของผมก็จะใส่ทาง การ์ดไข่หมุนนะครับเพื่อนๆ อันนี้เพิ่ม ความเร็วในการฟื้น เอช พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ใช้ได้ดีผมว่าผมว่าเหมาะ สำหรับ Monk สายคอมโบนะครับ อืม เพราะว่ามันก็ ทันอะสำหรับที่เราใช้อยู่อะ ไม่ว่าจะเป็นฮิวคอมโบไปบ้าง อะไรเงี้ยเออ ก็ประมาณถ้าเรามีตี้นะ ถ้าเรามีตี้ก็ประมาณ เอ จี เอ จี เองที่เราบัฟเองสองเซตน่ะถึงจะได้เดินหา เดินหาพีทถ้าเราเลี้ยง ดีๆก็ อาจจะไม่ต้องไปหาพีทเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็ของผมไม่ได้ใส่เสื้อผ้านะฮะ ทางเสื้อนี่ก็จะเป็นเสื้อโค้ทนะครับผม ป้องกัน สี่สิบสอง แล้วก็ใส่การ์ดพิกกี้ strength หนึ่ง เอ จี บวก เอ้ยไม่ใช่ อ่า โจมตีบวกสิบนะครับผม ก็จะเป็นชิ้นล่าสุดเลยนะครับผมก็จะเป็น ประดับหยินหยางนะครับผมอันนี้ เป็นอยู่ในช่วงกิจกรรมพอดีในช่วงนี้นะครับผมกิจกรรมหยินหยาง สำหรับเพื่อนที่รู้จักอยู่แล้วนะครับว่าช่วงนี้มันอัปเดต มาทางด้านกิจกรรมทำของนะครับผมที่เมืองไพยอน ของปูเสือนะครับผม ให้ไปทำกันดูนะครับเพื่อนๆหรือว่าใครที่ยังทำกันไม่เป็นก็ลองไป search ดูว่ากิจกรรม RO Classic นะครับผมกิจกรรมใหม่ ทำอันนี้เป็นหู หยินหยางนะครับก็คือจะเพิ่ม combo chain combo เนี่ยความแรง chain combo ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนแล้วก็ skill triple attack อ่า triple finish เนี่ย เพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลด เวลาในการไล่ combo ด้วยนะครับผม อ่า ตัวนี้คือจะดีมากเหมาะมากสำหรับแอดนะครับผมก็คือแบบว่าคือน่าจะเน้นไปทางแอดโดยตรงเลยผมว่า นะสำหรับ กิจกรรมนี้ของประดับหยินหยางนะครับผม อ่า ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เดี๋ยวจะต้องดูตีให้ดูคร่าวๆนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ผมยังยังเลเวลเก้าสิบอยู่เหมือนเดิมนะเพื่อนยังไม่ได้มาเก็บกันเลย นะฮะ ก็มี มาแนะนำเพื่อนๆประมาณนี้แหละเพื่อนๆคือไอเทมพื้นฐานนะคือไม่ได้แพงมากอะเพื่อนๆนะ อันนี้ก็แปดเก้าแสนนะ สำหรับอ่าคลิป แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้แพงมากประมาณล้านสอง รองเท้าไข่หมุนก็ก็เหมือนกันบวกสี่ก็อยู่ประมาณ ล้านห้าล้านหกนะครับ stunner หกเจ็ดแสน หมวกกันเนี่ยสี่ห้าแสนนะครับผม งบน้อยเล่นได้นะเพื่อนอันนี้ก็เหมือนกันประมาณเจ็ดแปดแสนนะครับ ไม่แพงทั้งตัว น่าจะประมาณห้าหก เอ็ม ได้นะครับ ห้าหกร้อยอ่ะเล่นได้เอาง่ายๆซะนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยไม่ได้ลงทุนเยอะนะ สำหรับใครที่ชอบนะครับผม สำหรับไอเทมที่ผมใส่อยู่นะ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผม ด้วยนะครับเพื่อนๆที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู ในครั้งต่อๆไปนะครับผมมีเพื่อนๆถามมาเหมือนกันว่าตอนนี้ผมสับผมใส่ไอเทมอะไรอยู่อ่ะ วันนี้ผมก็ได้มา แนะนำให้เพื่อนๆดูแล้วหรือว่ามาเปิดให้เพื่อนๆดูแล้วว่าผมใส่ของอะไรอยู่นะครับผม ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมกดไลค์กด ถูกใจไว้ด้วยนะเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ